กราบเรียนศิลปินครูเพลงไทยที่มาร่วมชุมนุมณที่นี้และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นับเป็นครั้งที่สามที่สมาคมนักแต่งเพลงได้จัดงานบรรเลงบทเพลงเชิดชูครูนักแต่งเพลงไทย อันเป็นศิลปะประจำชาติของเรา ในวันนี้สมาคมนักแต่งเพลงได้กราบเรียนเชิญพลเอกอาทิตย์กำลังเอกมาเป็นประธานของงาน แต่เนื่องจากภารกิจของท่านผู้บัญชาการทหารบกมีมาก จึงไม่อาจมาร่วมงานได้ในวันนี้ แต่ท่านได้ส่งความปรารถนาดีและกำลังใจมายังศิลปินครูเพลงไทยทุกท่าน และได้อนุมัติให้วงโยธวาทิตกองดุริยางค์กองทัพบก ซึ่งมีพันเอกพิเศษชลอคงสุวรรณเป็นหัวหน้ากองให้มาร่วมบรรเลงในงานนี้ สมาคมนักแต่งเพลงขอขอบพระคุณในเจตจำนงช่วยโอบอุ้มดนตรีไทยของท่านผู้บัญชาการทหารบก และท่านหัวหน้ากองดุริยางค์กองทัพบกเป็นอย่างยิ่ง ขอท่านผู้มีเกียรติได้โปรดปรบมือให้ด้วยครับ สมาคมนักแต่งเพลงเชื่อว่าทุกท่านที่มาร่วมชุมนุมในที่นี้ ต่างมีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติไทยทางด้านดนตรีประจำชาตินี้เป็นอย่างยิ่ง เราสามารถสืบสาววัฒนธรรมด้านดนตรีนี้ย้อนหลังไปได้ในระยะเวลาใกล้เคียงกับวัฒนธรรมทางด้านภาษา เราภาคภูมิใจที่จะอวดใครๆในโลกนี้ ว่าชาติไทยของเรามีวัฒนธรรมด้านดนตรีที่สืบทอดกันมาไม่น้อยกว่าเจ็ดร้อยปีแล้ว เช่นเดียวกันกับที่เราภูมิใจว่าเรามีภาษาไทยของเรา แต่ดนตรีไทย ก็คือดนตรีไทย ลักษณะเฉพาะหรือเอกลักษณ์ของเพลงไทยนั้นมีอยู่ ซึ่งอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจของบางคนในปัจจุบัน จึงทำให้เขาเหล่านั้นปฏิเสธที่จะรับฟัง แต่สมาคมนักแต่งเพลงก็เชื่อว่า เขาเหล่านั้นยังรู้สึกภูมิใจ ที่จะอวดต่อชาวต่างประเทศว่าประเทศไทยของเขาและของเราทุกคนนั้น มีเอกลักษณ์ทางด้านดนตรีที่น่าภาคภูมิใจนี้ เราคงจะยอมไม่ได้ถ้าต่อไปภายหน้าคนไทยจะพูดและเขียนภาษาอื่นแทนภาษาไทย เช่นเดียวกันดนตรีไทยจะสูญหายไปไม่ได้ จะต้องอยู่ควบคู่ไปกับดนตรีประเภทอื่นที่กำลังมามีอิทธิพลอยู่ในขณะนี้ ใครจะชอบดนตรีไทยหรือไม่ชอบก็ตาม เราต้องอนุรักษ์และส่งเสริมกันไว้ ดังเช่นท่านผู้มีเกียรติที่ได้เมตตาโอบอุ้มอยู่ในขณะนี้ สมาคมนักแต่งเพลงขอขอบพระคุณทุกท่านในที่นี้ที่ได้ช่วยโอบอุ้มดนตรีไทยและมาเป็นกำลังใจแก่ศิลปินและครูนักแต่งเพลงไทยทุกท่าน แม้จะเป็นจำนวนน้อยนิด แต่ก็เป็นพลังอันยิ่งใหญ่แก่ศิลปินครูเพลงทั้งมวล สมาคมนักแต่งเพลงขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน และขอขอบพระคุณกลุ่มเอกชนที่ได้ช่วยสนับสนุนการจัดงานเชิดชูครูเพลงไทยครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ นั่นคือห้างสรรพสินค้าพาต้าและด็อกเตอร์คุณหญิงหม่อมหลวงพวงร้อยอภัยวงศ์ และในการจัดงานครั้งที่ผ่านๆมา ทางด้านดนตรีไทยที่สนับสนุนก็ได้แก่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ธนาคารกสิกรไทย และที่เคยสนับสนุนศิลปินเพลงไทยที่แต่งเพลงประเภทคลาสสิกตะวันตก คือธนาคารศรีนครจำกัดและบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์การทุนไทย และสำหรับการสนับสนุนการจัดงานรำลึกถึงอดีตเพลงไทยสากล ที่ผ่านมานั้น ก็ได้แก่บริษัทสุราทิพย์ศรีบุรพาจำกัด และบริษัทสุราทิพย์จำกัดมหาชน การบรรเลงในวันนี้สมาคมนักแต่งเพลงได้รับเกียรติจากคุณหมอภูลพิษอมาตยกุล ท่านรองศาสตราจารย์ประจำภาควิชาโสตนาสิกลาริงคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล มาทำหน้าที่พิธีกรอีกเช่นเคย เพราะท่านเป็นพาท่องโกกับดนตรีไทยและศิลปินไทยครับ นอกจากนี้แล้วท่านยังจะขับร้องเพลงให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับชมและรับฟังในเพลงแขกเล่นลมเฉาอีกด้วย ขอเรียนเชิญคุณหมอภูลพิษทำหน้าที่พิธีกรได้แล้วครับ
ผมขอแสดงคารวะต่อ ท่านอาจารย์ดนตรีทั้งหลายที่ได้มา ร่วมในงาน อยู่ในโรงละครแห่งชาติขณะนี้นะครับแล้วก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มา สนับสนุนนักแต่งเพลงไทย ซึ่งผมก็มาเป็นโฆษกในงานนี้เป็นครั้งที่สาม ก็ งานนี้ก็เป็นงานที่ถูกใจมากทีเดียว แล้ววันนี้เราก็จะได้คุย กับนักดนตรีตั้งหลายท่านรวมทั้งจะได้เห็น ได้ฟังเพลงเพราะๆอีกหลายเพลงนะครับ ผมอยากจะ ขอย้ายไปที่ตรง ที่ตรงนั้นนะฮะเพื่อที่จะได้สะดวกในการที่จะ อ่านไปด้วยพูดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตย้ายไปที่ตรงโพเดียมนั้น ในการบรรเลงเพลง วันนี้นะครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยเพลงโหมโรงก่อน ซึ่งก็ จะเริ่มต้นกันด้วยเพลงโหมโรงที่ชื่อว่าโหมโรงสดุดีอัสสัมชัญ เราจะออกเพลงแขกงอนปังช้างสองชั้น เวลานี้ทางข้างหลังโรงก็มีนักดนตรี ฟัง ในส่วนที่เป็นลูกศิษย์ของครูเตือน พาทยกุล แล้วก็ ลูกของครูเองหลานของครูรวมทั้งลูกศิษย์จากโรงเรียนอัสสัมชัญมาพร้อมกันอยู่แล้วก่อนที่ครูเตือนจะออกมาให้เราได้เห็นหน้าท่านนะครับว่าท่านหนุ่มหล่อขนาดไหน ก็ขอเชิญนักดนตรีของวงของครูเตือน พาทยกุลออกมาประจำที่ซะก่อนเพราะว่ามีมากมายหลายคนด้วยกันนะครับ ขอเชิญนักดนตรีฮะออกมาครับคนแรกที่โผล่ออกมานี่นะครับคือหลานสาวครูเตือนอายุแปดขวบครับ นะฮะชื่อเด็กหญิงพินทุวดีนะครับอยู่โรงเรียนราชินีจำศรีสอด้วงนะครับนะฮะและนอกนอกจากนั้นก็เป็นลูกศิษย์ที่มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ จะเห็นว่าพร้อมเพรียงกันมาเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ก่อนที่ผมจะ เรียนเชิญครูเตือนเนี่ยนะฮะ ขออนุญาตท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งฮะคือขอให้ได้พบกับ คนสำคัญคนหนึ่งจากโรงเรียนอัสสัมชัญ ท่านผู้นี้มีความเกี่ยวข้องกับเพลงที่จะมาบรรเลงในวันนี้ ก่อนที่จะได้พบครูเตือนนะครับท่านผู้นั้นคืออาจารย์ประถมโรจนานนท์ขอเรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีนี้นิดได้ไหมครับ เรียนขอเรียนเชิญอาจารย์ประถมนะครับ อาจารย์ประถมขึ้นมาแล้วนะฮะ อาจารย์ครับเชิญที่นี่ครับ มันมีความเป็นมาอย่างไงครับอาจารย์ถ้าวงดนตรีของมหาลัยของโรงเรียนอัสสัมชัญถึงได้มาวันนี้ครับ
เดิมทีเดียว ตั้งแต่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญได้ตั้งวงดนตรีไทยมานะฮะ ก็ ประมาณสักยี่สิบปีแล้ว แล้วทีนี้ก็ตอนแรกๆนี่ผมยังไม่ได้ไปพบครูเตือนก็มีครูที่อื่นเรียนเชิญท่านมาสอนเป็นพิเศษในชั่วโมงนอกเวลาเรียน ตอนนี้ยังเป็นชมรมอยู่ แล้วต่อมาเป็นเรื่องบังเอิญที่ผมไปพบครูเตือนเข้าที่ตรงแถวถนนเจริญรัตน์คลองสาน คือจะไปหาเครื่องดนตรีครับ พอไปเจอครูเตือนผมก็เกิดไม่ทราบว่ามันมีอะไร คิดขึ้นมาในใจว่าเอ๊ะ ลองถามที่ครูจะจะไปสอนโรงเรียนเราไหม เออพอผมเรียนถามท่าน ท่านก็ไตร่ตรองอยู่สักครู่หนึ่งแล้วท่านก็บอกว่าจะตอบวันหลังและในที่สุดท่านก็ยอมรับมาสอนที่โรงเรียน ท่านสอนไปได้สัก สี่ห้าปีผมก็ ปรารภว่า โรงเรียนอัสสัมชัญนี่เขามีเพลเขามีวงดนตรีโยธวาทิต เราเรียกกันว่า เอ ซี Band นะครับ บรรเลงเกี่ยวกับงานต่างๆทีนี้ผมก็ มานึกดูว่าเพลงของประจำโรงเรียนเนี่ยคือเพลงสดุดีอัสสัมชัญเนี่ย บรรเลงด้วยวงดนตรีโยธวาทิตหรือวงสากลของโรงเรียนอัสสัมชัญนั้น ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของโรงเรียนอัสสัมชัญ ก็คิดจะให้มีเพลงโหมโรงของดนตรีไทย จึงได้ไปเอาโน้ตเพลงสากลไปอัดเทปเพลงสากลที่วงดนตรีโยธวาทิตเขาบรรเลงแล้วก็เอามาให้ครูเตือนฟัง แล้วก็ปรารภกับท่านว่าอยากจะให้ทำเพลงโหมโรงดนตรีไทย โดยใช้ทำนองนี้เป็นหลักท่านก็รับเอาไปทำ ทีนี้เพลงโหมโรง ขอโทษเพลงสดุดีอัสสัมชัญซึ่งบรรเลงโดยวงดนตรีสากลนั้นน่ะถ้าที่ผมทราบมาก็ เป็นเพลงของ นักแต่งเพลงชาวฝรั่งเศสนะครับ สมัยเบรฮิแลท่าน คิดจะหาเพลงประจำโรงเรียนท่านก็ไปหาเพลงนี้ได้มาแล้วเสร็จแล้วก็มีการแต่งเนื้อร้องประกวดกันมากมายทีเดียวสุดท้ายก็ เอาเพลงนี้เป็นเพลงประจำโรงเรียนตลอดมาผมก็เอาทำนองเพลงนี้แหละครับเอามาให้ครูเตือนแล้วก็ได้ทำเป็นเพลงโหมโรง
ครับ
ใช้ใช้ใช้ชื่อเดิมครับ
ครับขอบพระคุณมากครับฮะก็อาจารย์ก็ได้ให้ความกระจ่างกับพวกเรานะฮะประเดี๋ยวผมขอจะต้องสัมภาษณ์อาจารย์เตือนขอขอบพระคุณอาจารย์มากครับ ครูครับครูจะกรุณาออกมาทางนี้หน่อยได้ไหมครับครูยังแข็งแรงเหลือเกินฮะพวกเราปรบมือให้ครูเตือนหน่อยครับ วันนี้อายุเจ็ดสิบเก้าปีครับ อาวุโสสูงสุดในกระบวนผู้ที่ได้รับเชิญมา แสดงฝีมือและก็แสดงผลงานในวันนี้นะครับ ครูครับ ครูเป็นคนเมืองเพชรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วทำไม ได้ทราบข่าวว่าครูเข้ามาอยู่กับท่านครูจังหวังทั่วตั้งแต่ยังเด็กใช่ไหมฮะใครเป็นคนพาครูมาอยู่กับครูจังหวังทั่วครับ
คือ คือเริ่มแรกที่ผมตีระนาดมาได้จากบ้านเพชรบุรีแล้ว ในเมื่ออายุเจ็ดขวบ
ครับ
ครับ ผมก็ตีระนาดได้คุณพ่อต่อให้ แล้วก็คุณพ่อกับ ท่านคุณครูจวางโทษเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
ครับ
นะคราวนั้นผมก็มากับท่านด้วย ท่านครูจวางโทษก็บอกว่าน่าจะมาเรียนพิพาท ให้เสิร์ฟตะโกนต่อไป
ครับ
แล้วแกก็ถามผมว่าจะเรียนหนังสือหรือเรียนดนตรี
ครับถอยฮะฮะ
ผมก็บอกว่าจะเรียนดนตรีครับ แล้วก็ท่านก็ส่งผมมาอยู่กับท่านครูจวางทั่ว เมื่ออายุสิบขวบ
สิบขวบนะครับ
ครับ
แล้วอยู่ไปจนถึงอายุเท่าไหร่ครับ
อยู่มาจนเป็นทหารจนบวชแล้ว
ครับ
สิบห้าปีได้ครับ
สิบห้าปีนะฮะอยู่กับท่านครูจังหวังทั่วมาตลอดเวลาแล้วก็
แล้วก็ตอนหลังนี่ท่านเจ็บ ผมก็ลาท่านไปอยู่จังหวัดเพชรบุรีเมื่อพศเจ็ดสิบ ไปตั้งวงอยู่เพชรบุรีก็มีชื่อเสียงมากแล้วในจังหวัดนั้นไม่มีใคร ทับผมได้
ครับนะฮะก็ครูเป็นคนที่มีฝีมือจริงๆนะครับแล้วก็มีกำลังแข็งแรงและเป็นคนที่จำเพลงแม่นเมื่อสักประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนี่งานร้อยปี ทูลกระหม่อมบริพัตรนี่ครูจำได้ไหมครูได้ทำให้คนเขาตื่นเต้นมาครั้งหนึ่งครูตีระนาดเพลงอะไรครับ
จำได้ครับ กาวนายครับ
ครูตีระนาดเพลงกราวในฮะทั้งตอนนั้นครูอายุแปดเอ่อเกือบแปดสิบแล้วเหมือนกันคือเจ็ดสิบหกนะฮะก็ตีระนาดเพลงกราวในให้พวกเราฟังก็แข็งแรงมากทีเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังเล็กๆครับ
ครับ
คือว่าเพลงกาวนายนี่ที่ผมได้ต่อกับท่านครูสว่างทั่วเนี่ย ท่านต่อมาได้สักเกือบยังไม่จบครับ ท่านบอกว่าอันนี้นะเป็นตะกรุดโทน
ครับ ครับว่าเป็นของดีครับครับ
ครับ ท่านบอกตะกรุดโทนนะอันนี้นะเก็บไว้ดีครับท่านบอกกับผมอย่างนี้เลยผมยังจำได้
ครับแล้วครูก็เลยต้องต้องต้องไล่อยู่เรื่อยๆใช่ไหมเรายังจำได้ดีใช่ไหมครับ
เตะทั้งปีเลยครับ
ตีทั้งปีเลยครับคือยังยังยังไล่อยู่เรื่อยไม่ไม่ไม่ยอมเลิกนะฮะซึ่งก็มีความ จำดีมากทีเดียวนะครับ ครู ได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีท่างามมากเลยในขณะเวลาที่นั่งตีระนาดเนี่ยนะฮะ ก่อนที่ครูจะตีระนาดเพลงนี้เนี่ยผมขอเชิญครูไปที่รางระนาดแล้วลองทำท่านั่งให้ดูสิครับว่านั่งตีระนาดท่าไหนที่เขาเรียกว่านั่งอย่างสวยครับ คือ
โทษนะครับ
ช่วยฮะ
อันนี้ครับ ตั้งแต่เริ่มเริ่มจับมือหัดครูบอกผมว่าให้เอาขานี่ไว้ตรงนี้นะ แล้วได้แข้งเนี่ย จะติดกับเท้าระนาดไปเลย นะแล้วเท้าขวานี่จะมาข้างหลังนี่ เพราะว่า ถ้านั่งแบบนี้นะการเตะการอะไรนี่จะแน่นหนาไม่มีโครงเคงตัวนะ แล้วก็ครูผมนี่นั่ง ห้ามเลยนั่งหลังโกงนี่นั่งโครงเคงนี้ไม่ได้ต้องนั่งตัวตรง ต้องนั่งตัวตรงๆตีเรียบร้อย อันนี้ครับเป็นวิธีการนั่ง
ครับงั้นประเดี๋ยวลองดูครูเตือนตีระนาดเพลงโหมโรงสดุดีอัสสัมชัญเป็นตัวอย่างไปเลยในตัวเสร็จนะครับผมคิดว่าวงดนตรีพร้อมแล้วเราจะเริ่มบรรเลงกันเป็นเพลงแรกขอเชิญชมและเชิญฟังได้เลยครับ กราบขอบพระคุณ ขอกราบขอบพระคุณ ครูเตือน พาทยกุลนะฮะ เราจะได้เห็นแล้วนะฮะว่า ข้อของท่านยัง ใช้การได้มากได้ดีมากทีเดียวขนาดเจ็ดสิบเก้าแล้วนะครับ ตีระนาดได้ร่อนเท่ากับคนหนุ่มๆหรือคนหนุ่มๆบางคนยังสู้ท่านไม่ได้ ผมยืนดูอยู่ข้างหลังด้วยความชื่นชมยินดี ไว้ลายลูกศิษย์ของท่านครูจังหวังทั่ว ให้ปรากฏ นะฮะซึ่งก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาฝึกสอนเด็กทั้งหลายแหล่นี่ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเข้หรือซอด้วงซออู้เสียงเพราะไปทั้งหมดทั้งวงเลยทีเดียวฮะ ครูเตือนเอ่อ เห็นว่าเป็นโอกาสเหมาะแล้วที่จะได้มอบเพลงนี้ให้กับท่านอธิการ คือท่านเจษฎาจารย์ชุมพลดีสุจิตอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญเป็นทางการในวันนี้จึงขอกราบเรียนเชิญท่านเจษฎาจารย์ชุมพลดีสุจิตขึ้นมารับ โน้ตเพลงนี้ทั้งหมดนะฮะไปเพื่อจะเป็นสมบัติของโรงเรียนอัสสัมชัญสืบไปครับขอเรียนเชิญครับ ตอนนี้ขอเชิญนักดนตรี ค่อยๆแยกย้ายกลับเข้าไปข้างในนะฮะในขณะที่กำลัง คุยกับครูเตือนอีกสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อว่าใครได้ได้เห็นรูปถ่ายของครูเตือนสมัยเมื่อยังหนุ่มนะครับ รับรองว่าท่านจะต้องชมเปาะทีเดียว เพราะครูนี่เป็นคนรูปหล่อจริงๆขนาดสาวๆสมัยปัจจุบันนี้มาเห็นรูปครูเมื่อครั้งเป็นหนุ่มเนี่ย ยังงงเลยบอกแม่นี่แล้วครูเตือนหล่อถึงขนาดนี้ ถามจริงนะครับตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยครูมีแฟนเยอะนะฮะ <laughs> ไปถึงไหนก็มีที่นั่นใช่ไหมฮะ เห็นได้ข่าวว่าครูลงไปถึงปักใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะตอนนั้นครูไปทำอะไรที่ปักใต้ฮะ
ไป ไปกระบำ
นั่นสิฮะครูไปกับระบำปัญหาว่าระบำอะไรที่ครูไปด้วย ฮะ
เป็นคนมีชื่อเสียงมากในกรุงเทพสมัยนั้นครับ
อะไรครับ สมัยนั้นเป็นคนมีชื่อเสียงมากใช่ไหมครับ
ครับเป็นระบำ
ระบำเป็นระบำแขกใช่ไหมครับบอกชื่อได้ไหมฮะ <laughs> ครูอาย มีคนมีนางเอกระบำแขกอยู่คนนะครับสวยมากมีชื่อมากเลยฮะแล้วครูก็ ถูกคอกับคนนี้เป็นพิเศษและครูก็ลงไปปักใต้ด้วยกันครั้งนั้นมีชื่อเสียงมากทีเดียวระบำคนนี้ชื่อคุณสมีระนะฮะซึ่งก็เรียกว่า มีชื่อเสียงในสมัยนั้นมากถ้าคนเก่าๆรุ่นแก่อายุห้าสิบปีคงจะต้องจำได้ ได้ทราบว่าครูเป็นเพื่อนเล่นกับคุณหญิงไพฑูรย์มาก่อนใช่ไหมฮะหมายความถึงเป็นเพื่อนสนุกสนานคุยเล่นกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะ
ผมเป็นผู้เลี้ยงด้วยครับ
อ๋อหมายความถึงเคยเคยเคยต้องช่วย
ครับครับ
เห็นคุณหญิงไพฑูรย์เคยเล่าให้ฟังบอกว่าบางทีก็แกล้งกันไปก็แกล้งกันมาเล่น พูดปริศจับขโมยกันบ่อยๆใช่ไหมตั้งแต่สมัยนั้นนะ ซึ่งก็ต้องเรียกว่าเป็นความหลังเก่าๆสมัยที่ท่านครูจวังทูตยังมีชีวิตอยู่ฮะผมกราบขอบพระคุณครูอีกครั้งนะฮะที่ได้พาวงดนตรีมาในวันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปส่งเพราะว่ามืดนะฮะ ก็ครูเตือนเป็น ผู้ที่มีอาวุโสสูงสุด